คืออันนี้การแตะเนี่ยคือหมายความว่าเขาพยายามบอกว่าต้องเข้าไปสอนในสมาธิเพื่อช่วยเชื่อมขจัดต่อยอดขจัดเคลียร์อะไรเงี้ย
อ่าต่อยอดต่อเคลียร์
อืม
อันนี้คือเวอร์ชันที่อันแรกคือพึ่งแสงเป็นมโนมยิทธิบ้างเป็นอะไรของแต่ละบุคคลบ้างเป็นการจินตนาการบ้างแต่ที่สองเนี่ยต้องมี
แสงค่ะ
สัมผัสตรงนี้เพราะแตะตรงนี้จะเหมือนการถ่ายทอดพลังขององค์เพชรเข้าไปสู่คนเหล่านั้นเพื่อ
ครับ
เพื่อสื่อสารหรือการสร้างการเปลี่ยนแปลงภายใน
จะทันได้เข้าหรือเปล่าแสงอะ วิ่งเลยอะ
เร็วมากเลยก็เร็วกว่าแสงก็
ปุ๊บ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 เลยอะ
อ๋อ อันนี้คือเป็นอันคือเป็นท่าของเขาเลยใช่ไหม
สิบวิเอง
เป็นท่าคือเขาจะต้อง
คะ
ใช่
ใช่ครับสิบวิ
เขาต้องแตะก่อน
เขาต้องแตะแล้วก็
แล้วก็ค่อยแตะให้คนอื่น
ลงไป
ทำไมทำไมต้องแตะก่อน
เรียกเชื่อมเชื่อมไงก็
เชื่อม
เป็นการ
คือเชื่อม
ไงคะ
ส่งพลัง
จากเขาเพราะเขาคือองค์
เชื่อม องค์เพชร
องค์อนาคอนดานะ
อ่าอนาคามี
ไม่อนาคามีบวกนาคไงก็เป็นอนาคอนดา
ไซย่าไซย่า ชาวไซย่า
ไม่องค์อนาคอนดาและไอ้ท่านี้มันมาจากดราก้อนบอลผมเนี่ยเป็นแฟนดราก้อน
เออดราก้อนบอลชาวไซย่า
เดี๋ยวการ์ตูนเหรอ
บอล
ใช่
จริงๆงง
เออใช่
มันเป็นห้าจากโง
งงกุล
เออถ้าจาก
กุล
งงเคลื่อนย้ายพริบตา
คุณอี้คุณกำลังลบหลู่หรือเปล่า
โอ้โหผมล้มล้างครับไม่ใช่ลบหลู่ ใครบอกผมลบหลู่ไม่ใช่นะครับผมไม่เคยลบหลู่ผมล้มล้างอย่างเดียวครับ
ล้มล้าง
ไม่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 มีลบหลู่ครับแล้วแล้วผมก็ชัดเจนนะครับผมเนี่ยไม่คือผมเองพยายามระมัดระวังเพราะเราถ้าเราทำงานเรื่องศาสนากับเด็กเนี่ยเราจะพยายามระวังไม่ไม่รุนแรงไม่อะไรแต่พอเจอสภาพของครอบครัวนี้
เออ
ทำให้ผมรู้สึกว่าผมรับไม่ได้ที่สุดเลย
อืม
คือ ถ้าฉลาดแล้วดื้อเนี่ยมันยังสู้กันด้วยปัญญาได้แต่ถ้าดื้อแล้วโง่และขยันเนี่ย มันก็
หนัก
ก็คุกอย่างเดียว